มื้อนี้นะครับสิไปใส่มองครับ นี่มันมองนะครับ หลายหัวครับ สี่เส้นห้าเส้น สามเส้น สามเส้นครึ่ง สิบสี่เส้น เจ็ดเส้น โอ้หลายครับ ตั้งแต่สามเส้นฮอด สิบสี่เส้นนะครับ มื้อนี้ก็สิเอาห้าเส้นครับสี่เส้นไปมองเฮ็ดใหม่ครับ นี่ละมองสิ่งครับ กำลังเซ็ตอุปกรณ์ต่อนกอยู่ครับ มียางกะละมังนะครับ กำลังมาครับ ยัง
ข้างหน้าเด้อ
เอา
มันเป็นเหล็กหลอม
เฮ้ยเป็นตัวนางนาก็ได้เด้อ
บ่ฮู้
เดี๋ยวโทรศัพท์กัน เอา นี่ครับมื้อนี้ใส่มอง สี่เส้นกับห้าเส้นมื้อนี้ อะคือบ่ล่ะ โอ้ จะแหน่แท้ มากินข้าวปลามื้อนี้กินข้าวปลา มาผ่อนบ่
ไหลมาเลย ไหลมาโหลด
ตอนนี้ก็สิไล่ป่ะนี่ นะโยนนะ
มันบ่แม่นเซียนเด้อเพราะสินั่งอยู่ได้ทนคือเขา <laughs> อ่ะมาลุ้นกันเบิ่ง รอบนี้เป็นจั่งใด
ไปอินไปละอิน ใส่
นั่นละไฟมันขึ้นอยู่นั่นล่ะ
คือหมักไหม โอ้ สูตรก็สูตร
เออขนาดอยู่ในน้ำขึ้นมาจากน้ำฮ้อนอยู่
ปีใหม่ขึ้นมาหยาคือเก่าอีกแล้ว
มันบ่ออก
บ่ออกเลยปะต้องบ่
โอ้ โอ้ตะเพียนหน่อยปลาตะเพียน
เออจังซี่ไคอยู่ แต่เปิดหัวมาจังซี่ก็ไคอยู่
ตะเพียนปลาเก่ง หาเส้นมันนะคือสีสีตัวงามๆเนี่ย
ใจสิขาด
แค่นี้อยู่แค่นี้อยู่พอได้ปลดอยู่ แต่แบบนี้ ว่าเหาะลายปวดด้วย <laughs> โอ้ย โอ้ย เอายัง โอ้ยนี่ ทำแขนเลยทำแขนเลย โอ้ยสองตัวแล้วปลาดุก โอ้
แล้วเมียไปหาเรามาส่ง
สมเนาะ สับหลาบเลยวะ
จะมาหน่อยเร็ว
ถือมันปลาขาวว่ะ ถือลูกแล้วถือลูกมันพร้อม
เร็ว ว่าว่า
มันทายก็เว้านำหนึ่งอย่างถือลูกมันถือแม่นแล้วถือลูกมันนำ
ปอปลาผาเลย
มาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งหน่อยนี่เว้าเว้ย
เอฟซีก็มาหลายคุณ เอฟ ซี มาแต่รัตนาคุณ เอ้ยไทย เอฟ ซี เนี่ยไทย เอฟ ซี เนี่ย
มือกล่อง
เอา
เอ
โอ
อ้
มือกล่องกันดี
ผ่านได้ไหมมือกล่องเขาเอ้ยเนาะ
เออพี่พี่มือกล่องก็ยิ้มได้ไหมแล้วเว้าได้ไหมเนาะ
ทายอย่างเดียวเลย
เขาบ่ให้เว้า เขาบ่ให้เว้ามันบ่ดี
ครับดูผลงานมาสินี่แค่ชิ้นแรกอะสิก็เว้าไปแม่มือกล่อง
อ้วน ไหนอยู่ไหนอยู่สี่เส้นสี่เส้นปลาดุกสองตัว
เออ เออ
เขา นี่มึงหาเส้นบัดนี้ โอ้ เอฟ ซี ก็หิวเขาแล้วบัดนี้ ไปดังไฟถาเลยบัดนี้
ถ่ายมาทางหลังนี่ตาสลอนเฉลนอยู่ตาดำๆมองกล่องมันแก่งนี่
ถ่ายทางหลังเนี้ยนะถ่ายเอฟ
เออมัน
โอ้
ซีเลยนะ
โอ
ยไทย เอฟซี
เขาจะได้แนม้
เลย เอฟ
ย
เห็น
ซีเลย
บ่อยากถ่ายปานใดว่า
เอฟซีเออ จังสันได้ไหมเออแจมแจมครับเออเออแจ๋วแจ๋วเออจังสันได้ไหม
แก้วแก้ว เอ อ เอา
ที่ไหน
ยกขาเส้นบัดนี้ยกขาเส้น
ไปไหม
เออ เอฟซีก็หลายมือนี่มาไกลพร้อมมาไกลพร้อม
ปลาบ่ตัว ไว้ ยากกว่า มันคือสิถอยยาก ถอยยากแล้วมือมือไฟมือมันเนาะ
เกือบเกือบบ่ได้จี้แล้วเกือบบ่ได้จี้
รถเจ้าของเองว่าเหยียบฝืดฝืดฝืดบ่ได้ย่านดอกกระทำนี่คุณ
ลงกันนะ
เอ้ย
ไอ้เบิ้งหัวนี่มันเป็นจังไดอยู่
รถใหม่เขาเนาะไปจับแห้งมันจะคือ ครับได้ยอม
ไหนล่ะ
กว่า
คือบ่พอล่ะหัวนี่
คิดเลย
โอ้ยว่าไฟอยู่นี่เอง
แต่หิวเขาบ่หิวเขาไว้อาบน้ำกัน หัวผมหิวมัน
โอ้นี่
โอ้โห
ซูมได้ใกล้ส่ำนี้ล่ะ
ปลาอะไรไปเก่ง
งามเลยอ้าถูก
เนี่ยผมคิดว่าได้มาใส่
คัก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 
ใส่นี่ผมคิดว่า
เดี๋ยวจะยี่สิบตัวพ่อรุ่นนี้
นี่ก็บ่อยมากดีกว่า
โอ้เศร้าๆเด้อเห็นแบบนี้เศร้าๆเด้ออยู่วะ
โอ้หมอทายกับหาลงยาน้ำ <laughs> ตากองยาน้ำมื้อนี้
ครับว่าเสียนี่ความไม่ดีเลยเนาะ
ความบ่เกี่ยมกัน
เนาะ เออเนาะมันหูความมันกลมดิ มันเป๊ะๆคือเหลืองแล้วดิ
ตัวเดียวนั่นบ่
เออเป็น
ยับลงมาได้เป็นหยังโอ้ย
ซุ่มเอานี่ เห็นบ่นี่
ปรากฏครับปรากฏครับ ปรากฏว่ามันเป็นปรากฏอ๋อถูก
กดว่า
ปรากฏ
มันไหม้วันนี้หูว่า
ถือหอดปลาขะแยงกับปลาดุก หนวดมันหลาย
ซุ่มเอาก็ได้ดอก
คลิปโตเนาะทำนี้เนาะ
ฟองติ้มไข่ได้บ่
บ่ต้องสิบหรอกครับเอาสามพ่อ
อ่ามันต้องถืออีกไหม
รุ่นนี้ใส่น้ำไม้สมจะปิดหนึ่ง
หมดสี่ห้าง
กินหมูเครื่องบ้านนี่
ครับ ป้าน้อยๆแต่ว่าขอแต่ว่าแกงปลากดนี่
ลงไปถ่ายได้ไหม
เน้นน้องใหม่สม
บ่นะ
นั่นยางลงไปนั่น
โทรศัพท์เราสิตก
น้ำไม้สมน้อยๆ
เน้นน้องใหม่สมไหมนะ
บ่ตกดอก
โทรศัพท์ไป บ่ดอก
สู้ตกติ
หากินข้าวปลากันทำนี้กันเลยเฮ้า
คันบ่ จมน้ำ
หมูย
ยังมันห
ครับนกครับ
โอ้ยเนาะ
นกครับมันหยาดมองกัน
เออเมื่อนี้ไปไปซื้อหม้องเฮามาให้เราเฮ็ดให้ ถึงพันบ่หัวจักร้อยแปดร้อย เขาเศร้าทายยังน่ะ
ใหม่ด้วยนี่
เฮ็ดบาดนี้ถือใหม่ไม่หมดว่ะ
ปลาน้ำบ่คือสิปลาน้ำ
มันป้าไงเลยนะ
อุ้ย
ถือใหม่ถือป้าเอาเอาแล้วเนี่ยไปไทยไงบาดนี้
โอ้ถือป้าทำอีหลี
ไอ้ไทยใหญ่
เอ้ยพอกูถือคนนี้เนาะ
โอ้ ยขาเต็มใหม่แล้วนี่ อุ้ยเอฟซีว่าคักคักคัก
ครับเลย
ใส่หาเส้นพ่อเนาะวันนี้เนาะ
ไปหาเส้นทางเดียวพอเลย
เน้นเลยคัดสรรทางทางมัน คัดสรรเลย
ตัวตั้งถือดีเนาะแต่ตัวหน่อย
แปดตัวโล
นะ
ปลาอีลาว
เมียตัวไง
ใบลาว
อีข้าวนะ
โอ้กินไข่อยู่ไข่บ่
ไผ
เต็มท้องดีหน่อยอ่ะ
ปกติมันถือเจ็ดเส้นหมดได้นี่ปลารุ่นนี้
จำเมียอยู่งั้นนะ
ข้ามมือ
ยังจ้า
หอไหวเลยนี่กดง่ายด้วย โอ้สองอายเลยบอลนี่
หมู่เฮาได้วิชาจากเราหมู่เฮาเสียเฮาได้บ่
นี่กับพ่อนี้
ว่าเราสิเสียหมู่เฮาได้บ่
วันนี้เขาก็ซื้อแพงเลยวีซ่า
โอ้ย ขอไปสวมก่อนนะไปสวมก่อนนะ
ไปไปสวมเอาตีนว่ายน้ำ
ขาขาติ้งสองข้างอ่ะมันไปไหน
ซ้ำนี่นะ
เคยว่าไปบลอดมาตะคริวกินเนี่ยมาแนะนำ
ก็พอแล้วจังเฮ็ดอยู่
ลงง่ายบ่ได้ลงม่องของท้าตายดิ
มา
ที่ว่ามันได้หลายบ่ผมมาเฮือนพ่อที่ที่ว่าเลย
เออเทเราสองสามเออเบิ่งคู่องลง
สองสามมืออืด
มองของตา
ผู้ดาก
มองของท้า
ผู้ดากร้อยน้ำลงลงลองแมงวันต้อมดาก
อุ้ยไฟไฟยังวะ
ไฟอิหยัง
ไฟใหม่ที่นั่นก็จักวะ
ไฟ ไฟเอียน
ไม่ดีครับ
ใหม่คือไปไง
ยังอีกอ่ะ
โอ้นั่นดิ โอ้ นี่โดนอันนี้ตัวหนึ่งกัน
แหน่นี่
เป็นปุ่มเป็นงวนเลยบัดที่นี่ มีแต่มีแต่ไอ้
ถือเครื่องพักถือเครื่องป้า
นี่
แกงใส่กันพอดีเลย
น้ำพัก ปลาเลย
มีแต่ปากกา
กันเลย
แม่มือกล่องก็เบาๆนะโอ้ย
งามกำลังงาม ไปยังอยู่เลยนี่
สองสองถือปะตองบานี่
สองตัว
อีกอีก
สาม
สามปะตองถือใบตองบานี่
อ๋อ
ไม่ต่อยลอยน้ำบาด
อังงัวเสือไอ้ก็บอกไปนำอย่างไดจังถือหัวอังงัวเสือเขาว่าบ้านเน่าเขาเอื่นเนาะ
แขนเลย ปลางูปลางู
อืม
อ่าเพิ่นแล้วเขาดาวบักเอาปลาตองเนาะ
ปลาฉลาดเขา เขาเอิ้นปลาฉลาด
ฮะ
เพิ่นว่าเขาดาวเขาบักเอาปลาตองเขาวะ
อุ้ยอาสันปะตองเนาะเออเขาเลยอังงัวเสือเขาว่าถือคนปะตอง สางสางตะหน่อยครับพอเฒ่าก็ว่าโอ้
เดี๋ยวน้องถามคักเลยเด้น้องถามนั่นค่าแปดเส้นเก้าเส้นนี่
เขาชวนอยู่เขาถามกันอยู่ว่า
ปลาตองนี่ ไปหญ้าปลาตองเลยนั่น
เขาจะไปเฮ็ดอยู่ เฮ็ดให้เขาเนี่ยเผามันเหลว
บ่อยากได้ดอกปลาตองเอาปลาบึกพุ่น
โอ้คุณบ่ไงบ่ทันออกจากหนอกนี่
ปีนั้นแล้วก็ปลาบึกขึ้นมาเป็นคือปลาหยังตัวใหญ่ๆไหมแล้วคุมโดนบ่
ครับปลาบึกวะ
เราโดนบ่
โดนเติบอยู่
เขาอยู่ตั้งสูงเป็นเอาดินหนึ่งถึงเขาเนี่ย
คือคือมันสิเหลา
พวกข้างบนเลย
อันนี้ไปเลยเนาะ ไป
โอ้พอหรือพอแล้ว
มันก็เที่ยงมันใกล้ไปกันแล้วรีบไป มากิน
เอาจานพานเนี่ยใช่ไหม
เอา
กินหวยพุ่นไหม มากินหวย
อุ้ย
หวยย่างอันนั้น
สมแขนเลยสมแขนเลย
ก็ลุก
อุ้ย
ไปไปบ่เนี่ยเฮาบ่ถึง
คัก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 มือนี่
คือหม้อไม่มัน ที่พาไปเอาย่างอันนั้น
โอ้ยหักเงียงแล้วปล่อยออกเลย
บักหวยใหญ่
บ่บ่เสียอีกแล้วก็ ไปเสียเอาซอยได้ซอยได้
เชื่อลุงลุงอุ้ย
ตัวปนหมอกอีไสพวกกู
มึงคิดเบิ่งนี่ไม้ไผ่อันเดียวนี่นั่งขี่น้ำไหลตาดตาดก็ยังใส่ได้
ตัวงามคักตัวงามคักปลาดุก สำแขนเด็กหน่อยเลยนี่
เขามันเสียนว่ามันมันเสียน
พ่อลงไป เกิดน้อยเท่าใหญ่มากวันนี้เขาก็ขี่ได้เลย
คัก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 
เขามาเป็นครูเป็นครูเป็นครูนะ
โอ้ถือกับถือห่างพด
โอ้ห่างทาง
ถือติดกันเฮ็ดยังไงเนาะ
ว่าละห่างก็อยู่
แต่มันใหญ่เออแต่มันใหญ่
เดี๋ยวที่สุดหวยนี่กันบันเทิงอยู่
ใส่เอาใส่นี่ยืนตัวนี้
ก็สิพอแล้วอยู่กันใส่ชุด
มาโค้งบ่
อันนี้กวดเห็น
พอลอย เดี๋ยวว่าข้างไว้เดี๋ยวจะไปดังไฟกินเขาซะก่อนมันเหนื่อยเลย
ผมไปดังไฟถาผู้นึง
เนาะ
ได้ไหม
ไปสมไผ่ติล่ะ
ย่า
ดังไฟเลยวะไปขึ้นกับที่กินเขาตัว
ลง ลงสมในเงินนาน่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
ของทางหลังเนี่ย
พี่น้องครับ
อีกมันก่อนมันก่อนมันก่อนกำลังมันมันอยู่
กำลังมันๆอยู่
กำลังมั่นเลย บุยไปอยากไป อยากมังปลานะ โอ้ยเขาเดียวก็ตายเลย
บอกข้าวเดียวเดี๋ยวโดนเตือบไปนี่
เนาะ ที่เราต้องหุ่นมา
โอ้ย
ใช่กับน้ำแข็งแบบนี้ อัดมันหลุด
โอ้ยฟังแต่เสียงฮักเงียงกับพ่อแล้ว โอ้งามแห้งปลาดุก
เต็มถุงแท้
สามาซ่องใหม่หลายมือแล้ว
เต็มถุงมัน
เอา
โอ้ โอ้ถูกไปไทยแม่นี่ กินอิ่มเลยแล้วผู้เดียวจุกเลย
กับเมียเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้ ของตัวสอนเลย
โอ้ยยิบพอสนิท
กำลังสีแหก
โอ้ยมันปิ่งเลยเด้อ ดังไฟแล้วไหมวะ
ดังแล้วดังแล้ว
โอ้ยควันหอมหอมอยู่หุ่น
แล้วโอ้ควันแล้วไหมวะ อีหัวหนาใหญ่ไปดังไฟแล้ว
ฝันแล้ว
โอ้
มาส่วนหลังเอาเตาเตาสามขาแล้วก็เอามาหีบ
โอ้ยใหญ่ครับตัวนี้
ใหญ่วะ แหน่ก็พ่อแหน่
เดี๋ยวที่รุ่นนี้
โหกันเลย
สามมือหัว
โอ้ยเกือบสำฝามือเลย
นี่นะ
ไข่เต็มท้องเลยนี่ โอ้ย คัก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  แหน่แล้วหลายพวด คักขึ้นแหน่อู้เยอะแล้วครับนี่
อู้น
สองตัวนี่ คักคักคัก
มงมงมงไม่คลองถือว่าครับ
ไม่คลอง
เป็นตาเห็ดคลองเบิดหัวอยู่นะ
ขึ้นไม่คลอง
หกโตเลยหมงเดียว
อุ้ยผู้ดังไฟมันก็ยางมากมึง
โอ้ย
มันอยากเมืองฟ้ามึง
ประกาศคืองานบุญอยู่เนาะ
เหลือคนหนึ่งทั้งหุ่น
ประกาศคืองานบุญเนาะ
ตรงนี้อีก
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้
โอ้
มองไม่คลองได้นี่
โอ้โถใหญ่ทำไปไทยเลยบัดนี้
ป้าไปยังไง
เอา
ขาว
เป็นเขา
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ขันไหมลูกขันสิลูก
เออเอออย่างนี้
พอดีแล้วใส่บ้องแล้วไปติ่นก้องเงา
เนาะ
อืม
สามโมงนี่แล้ววะ
จังม่วงเหรอ
บ่ายสองแล้ว
ประกาศแล้ว
บ่ายโมง
บ่ายสอง
มีการแห่
แม่นจ้ะ
บ่ายสองสิบนาที
โอ้ยซ้ำซีนว่าหิวดอกว่าแต่
โอ้ปลาดุก
อีกแล้วปลาดุกจ้ะ
โอ้บางนี้ก็ถือดีเดี๋ยวโอ้ย
บ่ได้ไปใส่
มันเหาะเด้ มันเหาะเด้แท่งออกจากเหาะมันเลยแล่นออก นั่นมองหันก็จะถือหลายนั่นมองเหาะ
อันนี้นี่เฮา เฮาล้อมล้อม
เลยรอบอมยอไป
ล้อมเหาะไว้แค่
อะไร
บ่แม่นหมายถึงว่าเฮาใส่ไปปุ๊บล้อมออกออกได้จริง
หรือสิขึ้นไปอันนี้ก่อน
ใส่เลยก็ได้ก็ได้สมไผติด
ติดยังไป
พวกได้ติดวงหนึ่งดิ
ใส่แล้วก็ที่เขาจะค่อยมาไล่
ประมาณจักโลนี่
โอ้
ฮัลโหล
หาโลอะไร
เหลือ
ฮัลโหล
หกโลได้
หาลูก
มาสิจับสิเบิ่ง
ถึงสี่โลกว่ากว่า
มาจับมือมือ
เอาเวล
สั่งไปตีมันมีสั่งให้เบิ่ง
โอ้ หนักเลย โอ้ เอฟ ซี ว่าประมาณจักโลนี่
หาลูกหาลูกหาลูกสอง
เออเอฟซีว่าประมาณหาโลหาโลกว่า
ได้แล้ว โอ้ น้ำกว่าดาก
ใส่รถอยู่ใส่
เป็นรออันนี้ซื้อ คือเรื่องทางนั้นเด้ที่ดินยางมือนั้น
แนวกินครับ
ตัวเด็กหน่อยไปกับบ่ฟัง
โอ้หมิ่มก็มีโอ้ยบางเล็กงวง ข้าวเหนียว กินเขาครับวันนี้โอ้ยกินหมิ่มก่อนจักหน่อย ใส่ไหวอยู่ครับหาหาเส้น ตาขาวกินอะไรตัวหัวหน้า
ครับครับ สุกแล้วสุกแล้ว
ออกมาออกมา
เดี๋ยวจวดจวด
อุ้ยไปไทยครับไทยครับ
ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องไข่เต็มท้อง เอฟ ซี มาไกลครับจากอำเภอรัตนบุรีครับ มื้อนี้มากินข้าวปลาโดยตรงเลย
มาแม่
ก็สิได้ไปเรื่อยๆ
อ๋อกินเขากินเขาครับ มื้อนี้
มาแม่เขา
โอ้
มาครับกินเขา
คักคักคัก
ปลาสดๆนี่
อุ้ย
บ่สดแล้ว
ไข่แกะแกะออกจากเล็กปิงก่อนแม่
ปลาสดอยู่ในถัง
เอาออกจากเล็กปิงแล้วเนาะ
ปลาสดๆอยู่ในถัง
โอ้ยหมาเขา เฮาหลายมันก็เมื่อยมันก็เศร้าแล้ว
เอ้ยมากินข้าวเพื่อน
บู๊ยกินข้าวเผื่อนหัวจักเยอะดิ เมื่อยมันก็เศร้าตัว ออกออกให้หมดเลยแกะออก
พอพอ อย่าแทงดู
โอ้ยมามาครับกินข้าวครับตำแจว
พอแล้ว
สอง
เอาเลย
นี่แล้ว
ไหวกับเสียงแหบเลย
เดี๋ยวมันยังบานๆเนาะ
นี่ว่ามาพออัน
โอ้มาครับมาครับกินข้าวนี่ โอ้ยแบบลูกคุงเลย ไข่เลยนี่มาเมืองใกล้ๆนี่แกะให้เมืองนี่ แกะเลยเนาะ โอ้ย
บ่ต้องกินดอกปลาหมึกไข่มันแพง
นี่ละลูกทุ่งลูกทุ่ง โอ้ยไฟเด้อนี่อย่ากำถือไฟเลยออกควันอยู่นั่น
มันเป็นไข่มัน
เป็นไข่นะครับไฟเดี๋ยวนี้
คุยประเดี๋ยว
วันนี้แล้วก็สิลงยามมานี่ กินข้าวกันสิลงยามไหมครับ หาเส้นมันนี่
เพิ่มพลังก่อน
เพิ่มพลังก่อนเมื่อย
เอาซ่าเอา
ลอยละ
เอาวิซ่าเขาสอบก่อน
ถึงเลข
โอ้ ไข่คักเว้ย
โอ้โอ้สัน ยกเขา
โอ้ยเอาหมอมาต้มพร้อมเนาะ
ดูหลังมาครับตัวนี้มาเซฟเซฟเซฟบัง เดี๋ยวจะเอาให้ดังเลยตัวนั้น
โอ้ฮ้อน
กินสงกรานต์พอดีเลยนี่ บีตัวแม่ปลาคอน
ตัวเออเอาไป
หุ่นเขาอยากฮะ
อืม
ไปจะกินใส่
ตึกวันเดียวสี่ตัวมาปลาคอนี่
มันใส่ตั้นบ่
โอ้ห่อน มันบ่ตันแล้วเนาะมันห่อนเนาะ เอาไหมไหม
โอ้ สุกวะ
โอ้ยมีดีเต็มลำเลยใคร
ไข่อีกอุ
อ้าว้
ย น้ำตกวะ
อืม อันยะเลย
อาญาเลย
คนเราเขา
อิ่มอาญาเลยแม่นวะ
ยังเด่นเดียวๆก็ยังกัดหัวปวดปวดอยู่
แม่นวะ กลับบ้านแล้วครับมาถึงบ้านแล้วคนของลงคนของลงเฮา ฮะ สมมาเอาปลาลงมา
ที่บ้านน้องจอกนะ
โอ้ งามเลย ไปกระมังเฮาอีก ในหม้องแล้ว มาเก็บออก แยกปลา นี่นะ
โอ้ย
ถือกันนี่ เอาไปนะ
หายแล้วเนี่ย มันยังถือแค่วะถือแค่ เดี๋ยวพวกซิบดูก่อน
จากแล้ว หลายแล้วเนาะนี่ปลาดุก ตัวงามๆตัวสองแขน นะ ปลาดุกก็จะแม่นที่สามโลแล้วดิ นี่ท่านหมดอยู่ เย็นพ้น ตอบไปกันเอาของใส่กัน ตัดได้นี่ เหยียดน้ำแข็งออกแล้ววันนี้ งามๆเลย เอาไปกัน คู่นี้แล้ว
ไม่อยาก เอาไป ลงเบิดเนาะเทลงเบิดเลยแต่ยังตัว
นี่ เอาไว้กินปลาดุก ตัวนี้เขาเอาไปนี่ โอ้ยนี่กับ ปลาดุกปลากดเลยนี่ อ๋อประมาณจากโลนี่กะมามึง ไปทางถึก ไปถือไปมันสิข้ามเอา เอานี่ละ ใส่เขาไปบ้านนี่ เอาไปกินปลาดุกสี่หาตัว โอ้ยงามคักปลาดุก ไปไทย โอ้นี่ก็ลายอยู่ ไปดีๆได้ โอ้หนักเด้อหนักบ่